ไม่ยงมือยงละ การ์ด
Photocard
photocard ใช่
รูปเนี้ยหล่อๆเนี่ยกับไอเนี้ยจะเป็นรูปเหมือนเดิม ส่วนรูปคู่เนี่ยจะเป็นรูปที่สุ่ม
ใช่
เข้าใจไหม แล้วก็นอกจากนั้นก็คือจะมี photobook
แล้วเวลาซื้อเราก็ต้องเอาเล่มบิวกิ้นไปทิ้งแล้วก็เหลือแต่เล่มพีพีใช่ไหม ใช่โอเค ไม่ดูแล้วเล่มบิวกิ้นอะเบื่อเปิดไปเยอะแล้ว
ก็จะกี้ดูจนจบแล้วนี่
ก็ดูไม่ดูแล้วเบื่อเอามา
เดี๋ยวกี้ เดี๋ยวก่อน ไม่เป็นไรเราใส่ไว้นะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
ในเล่มก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ
กระดาษ ตัวกระดาษใน photobook เนี่ยเป็นแล้วปกติสีมันจะจมแต่ว่าตัวนี้เป็น import จากต่างประเทศเลย ถึงจะเป็นด้านแต่ว่าสียังสดอยู่ นะครับ